บทสดจุลละชัยยาปกรณ์นโมเมผูฏฐาเตชะสาระตนะตยาธรรมิกาเดชะประสิทธิรประสิเทวานานรยาปรเมสุสิทธิพมมาจาอินทาจาจตุโลกาคัมภีรักาสมุทธาภูตังคังคาจากสพมัชยยะประสิทธิภาวันดุเตชัยยาชัยยาธรณีธรณีอุดธีอุดธีนาธีนาธีชัยยาชัยยาค้าคนละต้นลสษาโยรายสายเสนะเมรุราชาพลนรชีชัยยาชัยยาคัมภีร์โสภีนาเคธนาคีปิสัจจะภูตกะวัลี ชัยยชยัรุณมิตาโรคีชัยยชยาสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยยชยวรุณะมุขสาตาชัยยชยามัปาทินาขักูรคันทกชัยยชยากัจคนะโตดมสุกราผู้ชงศีหกพยาคทีปาชัยยชยวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุทาสุทธินวรดีชัยยชยสุขาสุขาชีวีชัยยชยธรณีตะกเัสธาสุชยาชัยยชยธรณีสารติัสธา ชัยยชยมังกราตัญญาพวเคชัยยชยวรุลนักยักเคชัยยชยาดัชเสสุระภูชาเตชาชัยยชยพรมเนธคณาชัยยชยราชาธิราชาชัยชัยยชยาปัทวินสัพพังชัยยชยอรหันตาปัญเจกพุทธาสาวังชัยยชยมเหสุรุพุรุฮลินเทวาชัยยชยพรพมาสุรัคโขชัยยชยนาโควิรุทัโกวิรุปโขจันทิมาลวิก อินโทจะเวนะเตยโยจะกูโรวารุโนปิจะอัคีวายโยจะปะชนหกมารลกธาตุโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทิตาปะสะอาทโยอิเซโนสาวกาสัพพาชายะกดาโมภพวันตุเตยชยธรรมโมจัสังโฆจัดทัศภาโรจัดชยกังเอเนะชยักเตชนายชายสุทีภพวันตุเตเอเตนะพุทธเดชานผลตุเต,ยต,เตยชยักมังคอลัง ชายโยปิโพสัสสริมาโตอยังมาราสัตจปาบิมาโตปราชโยอุโคเซยมโพธิมันเดปโมทิตาชยรธาพมหมักฆนาเมหิสินูชายโยปิโพสัสสริมาโตอยังมาราสัตจปาบิมาโตปราชโยอุโคเซยมโพธิมันเดปโมทิตาชยรธาอินทักฆนาเมหิสินูชายโยปิโพสัสสริมาโตอยังมาราสัตจปาบิมาโตปราชโยอุโคเซยมโพธิมันเดปโมทิตา ชยรัตธาเทวะฆนาเมหิสโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปัชโชโคสัมโพธิมนเดบโมทิตาชยรัตธาสุปันนฆนาเมหิสโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปัชโชโคสัมโพธิมนเดบโมทิตาชยรัตนาคขฆนาเมหิสโนชโยปิพโพตัสสตริมาโตอยังมารัสสะจปาปิมาโตปัชโยโคเซมโพธิมนเดบโมทิตา สเโนฉันโตผู้ิยามโมเดสกัญญาณันถิวัฒโนเอวังตะวังวิโชโหติชายันสมจมังเะเตอปะริชาปันเกศิเสปะทาวิปกฤติเสเกสัพพะขุเดชมาปัตโตโพนติสุนักตังสมังครังสุปาปตตังสุทังสุคนโนสมุตโตจ่าสุธรรมพัมมาจารสุปัตถคีนังกะยกรรมมังวจ่ากัมังพักขีนังปัตถคีนังมโนกัมมันนิพเทศพักขีนังพัทธเณกิตโตวะลปันตะทธเถพัทธเณ เตอัตฐาสุตตวุธาพุทธศาสนาโรคาสุตาโหทาสา,า,าสเพหิยาดิพิสมันตุโพโตเยเทวาอสนีธาเนธิกตาธิคายุกาสตาหุนตุสุตาหุนตุสัพปทาละขันตุสักพาสนังระขันตุชินาสานังยากาจิปัฒนาเตสังสเพปเรนตุมโนรัถาวิตตากาเรปมันสตุวสังภาาวราหกาโรคาตุปัทวะเตสังนิวาเรนตุจัสมัปทากายสุขังจิตตสุขังอรันตุยถาละหัง โอสวดธรรมะนิยามาสุตังเอวเมสุตังเอกันสมายังภักควะสวัติยังวิหารติเชตวันีอนังกะปีเดกสะอารมีตะโคภักควะพิคุมันเดสีพิโคโวติพระดันเตติเตพิคุภักวะโตปัจสงภักวะเอตตะทวจักอุปทาวะพิโคเวตถาคตังลุปทาวะตถาคตานังทิตาวัสาถาตุธรรมดิตาธรรมิยามตาสัพเพสขันจติตังตถาคตโตอภิสัมคุตติอภิสเมณติอภิสัมตวาอภิสเมณตวาจิคติ เทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกรโรติสัพเพสังขานิจติอุปทาวาภิกขเวตถาคานุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมิตาธรรมิยามัตตาสัพเพสังฆาตุขติตังตถาคตอภิสมุพติอภิสเมติอภิสมงพิาอภิสเมตตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกรโรติ สัพเพสังฆาทุคติอุปทาวะภิกเวทถาคตานังอนุปทาวาะถาคตานังทิตาวสาถาตุธรรมธิตาธรรมเนิยมาตาสัพเพธรรมะอรตติตังถาคโตอภิสปุติอภิสเมตติอภิสปุติวาอภิสเมตตวจิคติเทเสติปัญญาเปติบรรทัเปติวิวัติวิภัชติอุตานิกรโรติสัพเพธรรมะนัตติทัพโมวจักภควาอัตตะมันาเดพิคูภควาโตภาสิต<ส>ังอภินัท<ส>ุนต <simulate> ิ <funnel ing> พอส่วนพันเทกรัตาาตาคาถาติตังงานวา่าคะไม่รับปฏิการเอาน์ตังบุคคลม่คนตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วได้อะไรและไม่พึงพอวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาดิดำปะเหต่งงตากับตัญจจานะคตังสิ่งเปดีกราไปแล้วสิ่งอืนนก็ยังไม่มาปัญจุปัญจายธรรมตถาตถาวิปัสสติอสังคีรังอสังกุป,ปังตัางวิธามนุพพรูไหเยผู้ได้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างชัดแจ้งไม่งงงานคอนแขยงของควรพราะภูนการเช่นนั้นไว้ อาชีวกิจจมาตับังโกชัญญามอนังสุเวความเพียรไปกิจขงังธรรมวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พ่งนี้นาฮิโนสังครันเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะการผัดเพลนต่อมัจุราซึ่งมีสานามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตะพิงเอาเหลวาตามาดันทิตังตัวเวพันเทกาโตติสันโตจิคเตณมุนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าแลวผู้มีความเพียรอ,อยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บสท ampa, a, function, สวดรรมสังเวคะบัญจาเวกขณะสัพเพสังขานิจจาสังขารคือร่างการจิตใจรูปธรรมนับธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดคือระดับไปไม่แล้วหายไปสัพเพสังขารทุขาสังขารคือร่างการจิตใจและรูปธรรมนามมรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพบเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพทำมายดับตาสินถลายดั้โปวงทั้งนี้เป็นสังขารแต่ไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่ตตนของเราอธบามชีวิตดังชีวิตเป็นของงไม่่ยยัื ภูวังมานางความตายเป็นของยั่งยืนอ,อวสังมายาเวทพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังมีชีวิตต่างชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตางเมนิยต่างชีวิตของเราเป็นของเมเทียงมารังเมิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัดตาบคนที่จะสังเวชอายังกายอยู่อาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอับเอตดวิญญ,ญาณโอคันปรากวิญญาณชดโทัวเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสียนสติจักนอนทับปัตถวีงสิ้นแผ่นดิน ตินคารังอีวะประุลดังว่าทไมาและท่อนฟืน้นในรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัตะสังคาราสังขารท่้งลายไม่เที่ยงมาอุปาทวายธรรม,มนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุนชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่มดับไปเดสังบุปะสโมสสุโข,ขความเข้าไปสงบถึงับสังขาร ทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัต์ทั้ทั้งปวงก,กำลังตายอยู่บรินสุขจะบาริสเสที่ตายแล้วกำลังจะตายถ้ทเทวหังบริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันณาทีเมเอตัดสังโยคว,วามสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย